พี่น้องเอ้ยฟังบทก่อนสุนทรเหนียวจะขาวเดี๋ยวอย่าเฝ้าจนว่าแฟนเก่ายังสับสนว่าจะลาเลิกลาง หลายคนว่า ได้เราหา ซากันมาแต่ไกลๆถึงจดหมายไปถามข่าวบ่ทานแกงบ่ทานข่าวเป็นมุมมุมมัวมัวแต่คนว่า ได้เราขาน แฟนบางคนขี่รถไปฮอดบ้านไปถึงทินกาฬสินธุ์หูได้ยินเขาจาเขาสามาว่าเศร้า เลว พี่น้องเอ้ยพิสมัยที่ใจหลาย น้ำใจแฟนใสคือแก้วบ่มีแนวที่เท่าทอขอแถลงแจ้งต่อเปิดวางสายไขผ้ามาในแฟนเดิน ได้สองเห็น เป็นหมอลำมาโดนบ่กระโดดโลดเต้นเป็นหมอลองบ่มีหลักพ่อหัวจักขาวดำขันตำสูงอยู่เด้อ ทาง ละตอนสังกัดบ่มีงานกะบ่ไปหาลองมนแจงเงินดองไปมาเอื้อนกับบ่ไหวผิวกะดำคนบ่สวยเสียงกะแหบอีกซ้ำแต่ใจปั๊มบ่เปลี่ยนเอง มันนี้ถึงเวลาใหญ่บอกแองแกงแถลงข่าวเป็นทางการมาประสานผลงานมาร่วมกัน กับทีมงาน เพชรพลทองให้จำไว้พิสมัยมายังอยู่สิมาลำเป็นผู้สาวลำจวนทายอากาศอยู่ทาง งาน โอ้ใส่แก้มอยู่ทางหาโอ้ใส่แก้ม สายเด้อ เด้อ เออ ละนะ พี่น้องเอ้ยบัดนี้สับปรากฏเกี่ยวก่อนไว้มาแถลงบ่ได้เพียงเดาหาหรอกอา มาลงเลง ลงลิเกแต่เดียวคือพื้นผ้าโลกกาเกิดเป็นเรื่องพวกที่ฉันมาเล่าเรื่องมาแสดงให้หู บ่มีผู้ แต่อย่างใด วันนี้ยายจำสวนได้ใครกามาเสื่องไว้สิไปเบิ่งเอามาหมกจวนเอ้ยจว
ขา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 
น อ่านี่
งางาว่าหยังก็
อีจวนเอ
จ๋าจ้า
้ ย เฝ้าไปโจกเอามาที่ตวงเอามา
เอาไข่มาต้ม
ตัว เอามาเอามาเอามาผมกินจวน จวนเอ้ยดังไฟสุมเข้าหน่อยคอยบ่ดนเอามาปอกออกจากเงินตาเตส ยายหิวข้าว
เฮ็ดจังไดกินล่ะหั่นนี่ไข่สมัยใหญ่กระดอกกระเดีย
ให้ แต่งผ้า ยายหิวข้าว ให้แต่งผ้า เนื้อดวน เนื้อ
ตายละ
เด้ง โอ้ ละนาจวนหิวเขาพอแห้งเลยเอาเอาตองมา แล้วละเพิ่นว่าคำว่าบุญบุญมีเป็นของดีมีค่าราคามันกับบ่น้อยมีหลายร้อยนั่นมือละเสียน พี่น้องเอ้ยบ่ลำบากยากแค้นอยู่ของเกตจักรวาลบนสวรรค์เมืองพรหมบนเออมนบุญ ไป แล้ววอนเพิ่นไปถึงกันนี้ละบ้านบนสุดยอดขอขอบคุณเพิ่นเองไว้คือองค์เงาโน พุทโธ เพิ่นว่าคำว่าบุญบุญนี้บ่ได้ขอดตัวยอมคือดังเงินทองมันเป็นของภายในตองไปบ่เห็น ก้อนต่อผู้เขากามองด้วยตาบ่เห็นงูตำหรือสูงมันหากวัดบ่ได้คือของใส่กุศลเดียว พี่น้องเอ้ยขันไปมีบุญแล้วบ่มีแนวสิบบุญเปรียบบ่มีแนวสิเทียบ ศรัทธา จะแต่งบุญศรัทธา จะแต่งบุญ ในดวง ละนะ
ไอ้ยาก็ไปนับดอก
สีบองเอ้ย
นี่
หลานคือว่าจังตันที่ให้ยาอยู่น้ำไผ่ลูกหลานไปยากลับไปคือกันปล่อยมันมา
พ่อ
ปล่
ขาลนตอนละสิบกขึ้นจังไดเนาะ
อย ลูกขมเอ๋ยผัวสองเมียหาความสุขก็มีน้อย
เออ เป้าให้มันฟังไงโอ้มันก็ได้ภาษาเจ้าก็เลี้ยงมันก็มันก็เลี้ยงเจ้าไปก็ใส่ไปนั่งกันมัดโลกนี่เป็นอะไรก็ได้
หาความสุขก็มีหน่อยปล่อยเก็บใจ พอได้อยู่บ้านเดียวมีสองกลมมีสองวัดบอกก้าวหน้าเจ้าน้อลากะดังกันเออ เออ
เออ
ลูกขมยซาอย่างกังมูนั้นมันไม่ใหญ่ปานสภาเลือกตั้งมาพอท่านดนแต่ละคนก็ตื่น อาม
นั่น
น้ำมันมาสมยาน้ำเป็นตัวท่านเจ้าป้านกัดกันพ่อปานเสือสองตัวอยู่ทำไงเปรียบแล้วคือดังไก่อยู่สุมเหนียวต้องเดือดร้อนจนหัวร้อน ต่อเตะกัน นาดวละนะ ละนะโอ้ยท่านไปก็ต้องไป
กูก็บ่แล้วนะ บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ด
เฮ็ดบ่เฮ็ดข่อยก็อยู่ในจับได้เบิดละ
จวนเด้อ
เอาย่าไว้เด้อ ตำรวจค่ะซอยจับจราจรเลยค่ะ นั่งเอาย่า จับอีไม่ยิ่งเลย
จวนเล ยจวนอย่าประมาเด้อ
เอาเลยล่ะ
แห่ งความตายอย่าสิสา
แต่มึงละ
จวนเอ้ยจวน
ยา กอดไว้ ตาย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 ก็มาตายซ้ำเทาบัดนี้
จวนเอ้ยอย่าบ่ยังเจ้าตุ้มน้องน้องเสมอทองพ่อแม่เดียวเด้อนางเด้อ
ได้ขาตะกอนพร้อมเพราะเป็นหยังบ่ต้องห่วง
ลูกขเมยยาที่กำเขาเกี่ยวจะได้ เกี่ยวน้ำค้าง
ที่นี้หมอสมปองเราตื่นไปนอน
ให้ ได้โน เสียไกลกันนี้ แต่ว่าเวนแม่น
มาถือปืนมามาถือปืนซ้ำเขา
เว น
มาสั่งเปลี่ยนเลยนะมาสั่งเปลี่ยนเถอะนะ
ตายแต่อันนี้โอ้ยตายอีหยาแล้วอดเพราะใดแล้วสูเลือดแล้วออกหลาย
กูว่าแล้วกูว่าแล้วเจ้าพักกูเฮ็ดเจ้าพักกูเฮ็ด
ถือว่าเวรจำจองจองไปคนละบ
บ่เกี่ยวเด้อ พี่ผู้เดียวเฮ็ดเด้อหญิงไม่เกี่ยว
น
บ่ยากยาแล้วจับจับฆาตกรมันได้เดี๋ยวจะไปเอิ้นเจ้าเมืองมาเบิง
เบิ่งลูกเบิ่งหลานแทนยายเด้อหลานเด้
โอ้ยข่อยสิเลี้ยงดอกหลานข่อยไม่ไงซ้ำนี่แหละยาบ่ให้ยากดอ่ก
อ ทำเองอีแม เรื่องแย่งแม่ตะหนูตะน้อมหลานหน่อยก็ได้แค่ย่าเมื่อเช้าเมื่อแลง
อย่าเว้าไปทั่วหลายเนาะ อดอดไว้อดไว้
ย่าบ่ยังอย่าสิบ้ากันหลงยากเด้อลูกเด้อ
โอ้ยตายละยาถึกปืนนี่บ่
ลูกแม่
เจ้ารักเอาเลยผู้เดียว
นี่เป็นบ้าเด้อ
หลานน้อยหลานยาสุขสันเดินหลัง
แม่ยาอย่าบอกไปตัวหลัง
บ่ไปทั่วหลายยา
จวน
เจ้าแห
เลือดแม่ยามาออกหลายแต่พี่จน
งควรตาเป็นคนดีของพ่อแม่เด้อละเด้อ
นั่งนั่งนั่ง นะกูบ่ได้ตั้งใจถามแม่ยาได้นั่ง
บ่ตั้งใจจะสร้างจะเฮ็ดผู้เดียวเขาบ่เกี่ยว
ให้กันแฟนกันขึ้นจักอย่าง
ไป อย่าเอาตำรวจผู้เดียวเด้อมื้อนี้เด้อ
ฮักคือเก่าหล่ะแม่ยาจะเว้าไปทั่วหลายบ่เป็นหยังดอก
สีฟ้องขึ้นมาอย่างนั้นแม่ยาแม่ยาเป็นอย่างก็สิตายนี่จ้า
เดี๋ยวสิพาไปหาสาธารณสุขเราก็เลาะใกล้ๆนี่บ่ยากดอก
ลูกคำเอ๋ยฟังความเจ้าแก่ อย่าจะได้หน้าด้าน มาแต่เบาให้เสือฟัง
แม่ยา
ยา
พี่จวนแม่ยาตายอะไรไหนสีฟ้องสิพี่บัวใจ
ยา ยา
แม่ยาขึ้นมาหาสีฟ้อง
โอ้ยท่านเจ้าเมือง จับฆาตกรได้อามาตย์จับฆาตกรให้แน่
ยาตายแล้ว
จับฆาตกรให้แน่